หลายคนคงอยากจะทราบอัปเดตเรื่อง นักโทษชายชั้นสิบสี่ อัปเดตเรื่องนักโทษชายชั้นสิบสี่ ทีนี้มีคนอุตริ อุตริว่าอุตริว่าพยายามจะเอา จี พี เอส เนี่ยไปติดรถใครคนใดคนหนึ่ง <laughs> อย่างที่ดร.มัลลิกาได้กล่าวไป มีคนมีคนพยายามนะมึง มีคนพยายาม ติดติดรถใครคนใดคนหนึ่งเสร็จแล้ว จี พี เอส มันจะระบุ ว่ารถคันนั้นจะไปจอดที่ตรงไหน และจะรู้ทันใดว่าทักษิณเนี่ยอยู่ชั้นสิบสี่หรืออยู่ที่ใด แต่ทีนี้ไม่ว่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน อยู่คอนโดใครหรืออยู่ที่บ้านหรือไม่หรืออยู่ที่ชั้นสิบสี่ไหม หรือเข้าคุกไปแล้วหรือยังไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แล้ว ไม่มีใครไปจับมาเข้าคุกหรอก เพราะเขามีอำนาจเพราะรัฐบาลเป็นของเขา เพราะลูกสาวเขาเป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ และลูกสาวเขา ถูกนายกรัฐมนตรีจุมพิตซาตานบนเวทีจำไม่ได้หรอ เพราะว่าสัญลักษณ์นั้นแปลว่าซูฮก ซิโลลาบ ดังนั้น รู้ไปก็ใช่ว่าไซบาแบกหาม แต่ทีนี้ ถ้าหากรู้ว่าทักษิณไม่ได้อยู่ที่ชั้นสิบสี่และแน่นอนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เรือนจำก็แปลว่าแปลว่าเขาอยู่ที่อื่นซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งคดี จะเป็นอีกหนึ่งคดี นั่นคือคดี เกี่ยวกับการหลบหนีการคุมขัง หลบหนีการควบคุมตัว และใครก็ตามที่เป็นคนเอื้อเป็นคนช่วยเป็นคนเอารถไปรับ และไปสู่ห้องหับที่ใดก็ตามและไม่ใช่สถานที่ที่พักรักษาตัวอยู่ในตอนนี้และไม่ใช่สถานที่ควบคุมขัง เท่ากับเป็นการ หลบ หนีการควบคุมตัว แต่หลายคนก็อยากจะบอกว่า บอกว่าอะไรดร.มัลลิกา เขาไม่ได้หลบหนีที่ควบคุมขังหรอกดร.มัลลิกา ทำไมล่ะอ้าวก็กฎ ระเบียบ ของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมา ให้ไปติดคุกที่บ้านได้อะ มันมีบทบังคับใช้แล้ว มันมีผลบังคับใช้แล้วดังนั้นวันนี้เขาจึงไม่ผิดถ้าเกิดเขาจะอยู่ที่บ้าน วันนี้เขาจึงไม่ผิดถ้าเกิดเขาจะอยู่ที่โรงแรม และวันนี้เขาไม่ผิดถ้าเกิดเขาจะนั่งอยู่ที่วัด ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลตำรวจและไม่ใช่โรงพยาบาลราชทัณฑ์และไม่ใช่เรือนจำลาดยาว เพราะมันมีระเบียบราชทัณฑ์ออกมาและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม ดังนั้นทุกคน แม้จะไปตรวจสอบไปชั้นสิบสี่มึงเชื่อไหมว่าก็จะไม่เจอ เชื่อไหมว่าจะไม่เจอ จึงไม่มีใครกล้าให้กรรมาธิการขึ้นไปตรวจส่วนกรรมาธิการก็บอกกูจะไปตรวจกูจะไปตรวจจะไปวันที่สิบสองจะไปตรวจและทำหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้ตอบกลับมา แต่ก็จะไปตรวจกรรมาธิการก็จะไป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  แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้ไปยังไม่ถึงเวลาไป เหลืออีกเวลาหลายวันอยู่ ระหว่างนี้ก็ให้กับกรมราชทัณฑ์จะต้องมีการ ชี้แจงแถลงไขก่อนที่กรรมาธิการจะไปจริงๆกรรมาธิการมีหน้าที่สืบสวนศึกษา ข้อเท็จจริงที่มีการร้องเพื่อตรวจสอบหรือว่าร้องเพื่อร้องเรียนร้องเพื่อให้มีการสืบสวนศึกษาข้อเท็จจริงที่กรรมาธิการเพราะฉะนั้นกรรมาธิการมีอำนาจตามกฎหมาย กรรมาธิการไม่ใช่ตำรวจ แต่กรรมาธิการ ในสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจ ในการสืบสวนศึกษา และมีพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกในการที่จะเชิญใครไปชี้แจงในที่ประชุมกรรมาธิการและกรรมาธิการมีสิทธิ์ในการที่จะไปศึกษาดูงาน ในสถานที่ที่มันเป็น topic ที่เป็นประเด็นที่เป็น content ที่ประชาชนกำลังขมุกขมัวอยู่กรรมาธิการสามารถไปได้ แต่มันอยู่ที่ว่ากรรมาธิการกล้าไปเปล่า ไอ้เรื่องกล้าไปเนี่ยกรรมาธิการคงจะกล้าไปอยู่แล้วแหละเขาก็พูดอยู่ทุกเมื่อเชื่อมันถูกนักข่าวถามเอาไมค์ใส่ใต้คางก็พูดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่าผมไปผมไปผมไป แต่ยังไม่ถึงเวลาไปไง แต่ส่วนจะไปแล้วจะเป็นยังไงอีกเรื่องนึงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงดู นะคะศักยภาพของกรรมาธิการนิดนึง นะ ดูศักยภาพของกรรมาธิการนิดนึง และถ้าเกิดกรรมาธิการของสมาชิกสสไม่ไปเดี๋ยวกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภาเขาน่าจะไปนะ กรรมาธิการของสมาชิกวุฒิสภาน่าจะไปนะ อืมโอเคนะคะทุกคนคือ เอาตรงๆนะ คือเมื่อเมื่อช่วงกลางวันแล้วก็วันสองวันมานี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้คอนเทนต์ที่ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนตรงไปตรงมามา ครบแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับชั้นสิบสี่ฉันก็ไม่อยากจะ แบบวนลูปมาในเรื่องเดิมที่อยากจะเล่าอะนะ ไม่อยากจะวนลูปมาเรื่องเดิมแต่ อยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงว่า ใครก็ตามที่เป็นนักกฎหมาย ใครก็ตามที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตาม ที่เป็นคนบังคับใช้กฎหมาย คือถ้าเรายึดตัวคนเป็นหลัก เราไม่ยึดกฎหมายเป็นหลัก บ้านเมืองจะไปไม่ได้หรอก ถ้าเรา มายึดบอกว่า เฮ้ยเอาอย่างที่สสเขากล่าว เฮ้ย คุณทักษิณเนี่ย เขาถูกปฏิวัติเขาถูกอะไร เพราะฉะนั้นเขาก็หนีไปสิบเจ็ดปีแล้วเรากลับมาปองดองกันเถอะอย่างที่ทนายได้กล่าว ไม่ต้องวนลูปช้ำว่าทนายอะไรอะเนาะอย่างที่ท่านทนายสวได้กล่าว ฉันว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ฉันว่าไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะ ไม่ต้องไป พูดถึงเรื่องปฏิวัติ เอาแค่คำพิพากษาว่าเขาพิพากษา จากความเท็จเหรอ คำพิพากษาศาลสี่คดีเขาพิพากษามาจากข้อเท็จจริงที่สืบพยานครบจนทุกปาก เอกสารครบ พยานครบข้อมูลครบ จบที่คำพิพากษาเนี่ย เพราะฉะนั้นการเป็นทนายหรือการเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ถ้าคุณไม่จบที่คำพิพากษาแล้วคุณจบกับอะไร อันนี้คือข้อของคำพิพากษา คำพิพากษาเนี่ยคุณอ่านทุกคดีได้เลย ว่าเขาทำผิดอย่างไร อย่างกรณีหวยสองตัวสามตัว อุตริเอาหวยใต้ดินเอาขึ้นมาบนดินนึกว่าจะดีจากนั้นปุ๊บ เก็บเงินเข้าสำนักงาน ปรากฏว่าเงินมีแสนล้านครึ่งหนึ่งเป็นค่า คนถูกรางวัลหวย บนดินสองตัวสามตัวอีกครึ่งหนึ่งประมาณห้าหมื่นล้าน บอกว่ารัฐบาลจะใช้สำหรับกิจการส่งคนไปเรียนต่างประเทศ หนึ่งอำเภอหนึ่งนักศึกษาจำได้ไหมเรียนนั่นเรียนนี่ปรากฏใช้ไปไม่ถึงหมื่นล้านเหลืออีกสี่หมื่นล้านสำนักงานสลากในยุคทักษิณชินวัตรไม่มีคำตอบว่าสี่หมื่นนั้นเอาไปทำอะไร อยู่ที่ไหน เขาสงสัยด้วยซ้ำไปว่าอีสี่หมื่นนั่นเอาไปซื้อเสียง เพราะฉะนั้นศาลจึงพิพากษาว่าคุณผิด ติดคุกสองปี คุณใช้นโยบาย ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นการคอร์รัปชัน คุณออก นโยบายมา เพื่อโกงเอาเงินเข้าไปใช้ประโยชน์ส่วนตนซึ่งไอ้สี่หมื่นนั้นไม่มีหลักฐานว่าอยู่ที่ไหน ใช้ไปกับอะไร และไม่ได้ส่ง เข้ากระทรวงคลังไปบริหาร ใช้กันเฉพาะในสำนักงานสลากกินแบ่ง ในยุคนั้น คุณเก็ตหรือยัง เวลาเขาพูดถึงเรื่องแต่ละคดีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ว่ามึงแกล้งกันไม่ใช่ ไม่มีใครแกล้งให้ทักษิณไปโกงแผ่นดิน ไม่มีใครแกล้งให้ทักษิณไปออก นโยบายหวยสองตัวสามตัวเสร็จแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋า แล้วหาหลักฐานไม่เจอสี่หมื่นกว่าล้าน ไม่มีใคร ไปกลั่นแกล้งให้ทักษิณ ไปซื้อที่ดินที่รัฐจัดประมูลขายซึ่งเป็นที่ดินรัชดา แล้วไปออก วันที่สามสิบเอ็ดธันวา เป็นวัน ทำงานไม่ใช่วันหยุดราชการเพื่อให้เมียโอนที่ดิน ไม่มีใครไปแกล้ง ทั้งหมดเขาทำเองและไม่มีใครไปแกล้งให้อดีตนายกทักษิณ ไปตั้ง คุณหมอ สุรพงษ์สืบวงลี ที่วันสองวันมานี้กระดีกระดายืนคู่กับคุณหนูตุ้งติ้งอ่ะ ตั้งคุณหมอไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที หรือสมัยนั้นเรียกว่าตั้งกระทรวงใหม่เป็นกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารควบคุม ที โอ ที การองค์การโทรศัพท์ องค์การสื่อสาร อุตุนิยมวิทยาองค์การเตือนภัยแห่งชาติ แล้วก็ ไปรษณีย์ ทั้งหมดเป็นกระทรวงแล้วคุมสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะมีการแปรรูปไอองค์การโทรศัพท์ แล้วหมอหมอสุรพงษ์ ก็ติดคุกสองปีแล้วเข้าคุกไปจริงๆแล้วก็เพิ่งจะออกมาได้ไม่กี่ไม่ได้ไม่กี่เพลาเนี่ย เพิ่งจะออกคุกมาไม่กี่ปีเนี่ยหมอ สุรพงษ์สืบวงลี หมอชนบทคนหนึ่งจริงๆอนาคตก็ดีแต่ปรากฏไปรับใช้ทักษิณด้วยการเป็นรัฐมนตรีคนแรกของกระทรวง ไอ ซี ที และทำยังไงรู้ไหม ไม่มีใครไปแกล้งทักษิณ ให้ทักษิณ ไปโกงกระทรวง ไอ ซี ที และประเทศด้วยการเปลี่ยนสัญญาสัมปทานของบริษัทสัมปทานตัวเอง ที่ลูกทั้งหมดถือหุ้นอยู่เมียถือหุ้นอยู่ เป็นภาษีสัมปทานมิตร สัมปทานต้องจ่ายระดับหมื่นล้านแต่เปลี่ยนสัมปทานเป็นจ่ายแบบภาษี หลักร้อยล้านคุณลองนึกดูว่าแกปส่วนต่าง แทนที่จะจ่ายหมื่นกว่าล้าน จ่ายระดับหมื่นล้านแต่มาจ่ายแค่ระดับร้อยล้านคุณลองนึกดูดิว่ารายได้ประเทศหายไปกี่หมื่นล้าน มีใครแกล้งให้เขาทำอย่างนั้นเหรอ เขาโกงเองไม่ใช่เหรอ เขาเปลี่ยนสัญญาสัมปทานเป็นภาษาไปเป็นจ่ายภาษีสัมปทานมิตรเพื่อคอร์รัปชันเงินประเทศเป็นหมื่นหมื่นล้าน ที่ตัวเองจะต้องไปจ่ายค่าสัมปทานแต่กูไม่จ่าย แบบนี้ ใครเข้าไปแกล้งให้ทักษิณโกงแผ่นดินเหรอ ตัดกลับไปที่บ้านเอื้ออาทรที่วัฒนาเมืองสุขกำลังติดคุกเก้าสิบห้าปีอยู่ในตอนนี้ ทางวัฒนาเมืองสุขเป็นตีนข้างขวาของทักษิณเช่นเดียวกันในสมัยเดียวกันนั้นวัฒนาได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มึงดูคงมึงดูบ้านเอื้ออาทรสิ นี่คือสภาพบ้านเอื้ออาทรจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไม่พิษณุโลกก็ปัตตานีที่ใดที่หนึ่งและหลายจังหวัดเป็นแบบนี้ นี่คือซาก และหลักฐาน และสามารถดู ซากนี้ไปได้จนรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะอะไรเพราะว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์การเคหะเขาไม่ ได้ไปทุบทำลายทิ้งเพราะว่ายังไม่มีใครไปสร้างโครงการทับที่นี้ดังนั้น ถ้าเกิดจะต้องทุบทำลายทิ้ง ก็จะต้อง ใช้งบประมาณอีกมหาศาลในการทุบทำลายทิ้ง แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดจะใครไปมึงเป็นศาลพระภูมิก็ไม่ใช่ จะเป็นศาลตายายก็ไม่เชิง มีเสาขึ้นสี่เสามึงบอกว่าเป็นบ้านที่ประชาชนต้องอยู่รู้ไหมแบบนี้มีกี่จังหวัด มีใครที่ไหนมีประชาชนที่ใดไปแกล้งให้ทักษิณ โกง แม้กระทั่ง บ้านเอื้ออาทรของประชาชนแบบนี้เหรอ มีใครไปแกล้งเขาอ่ะ ก็ทั้งหมดเขาทำเองทั้งนั้นจนหลักฐานคืออะไรหลักฐานคือนี่และหลักฐานคือรัฐมนตรีของเขาเองอยู่ในคุกคุกที่เขาไม่ได้เข้าอ่ะเขาจึงไม่ได้ไปเจอวัฒนาเมืองสุขที่คุกเขาจึงไม่ได้ไปเจอบุญทรงที่คุกเขาจึงไม่ได้เจอภูมิสารผลที่คุก และนี่ยังไม่นับอีกประมาณ สิบสี่คดีที่รัฐมนตรีของเขาเองติดคุก คุณรู้จักลูกชิ้นปิ้งไหม ลูกชิ้นเด้งแห่งปทุมธานีชูชีพหานสวัสดิ์คุณรู้จักนามสกุลหานสวัสดิ์ไหม ตอนนี้หายไปจากปทุมธานีแล้วแต่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งปีสี่สี่ถึงปีสี่แปดหานสวัสดิ์ใหญ่มาก รัฐมนตรีชูชีพหานสวัสดิ์ติดคุกประมาณ เจ็ดแปด ปีข้อหาทุจริตซื้อปุ๋ย ในฐานะรัฐมนตรีว่าการเกษตร และมีคนนามสกุล จากแถวแถวสระแก้ว นามสกุลเทียนทองอีกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรอันนี้ก็ซื้อปุ๋ยชุดเดียวกันกับ ชูชีพหานสวัสดิ์ คุกเจ็ดปี นามสกุลเทียนทองนามสกุลของเลขาธิการพรรคเพื่อใคร ปัจจุบันเนี้ย นามสกุลเดียวกัน นั่นติดคุกข้อหาทุจริตจัดซื้อปุ๋ย มีใครไปแกล้งให้เขาโกงปุ๋ยประชาชนมีใครไปแกล้งให้เขา โกงกินปุ๋ยเกษตรกรเหรอมีใครไปแกล้งเหรอ ไม่มีใครแกล้งเขานะ รัฐบาลทักษิณเขาทำเองทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ฉันพูดเนี่ยมันไม่ได้เวอร์วังนะมันเป็นคดี มันเป็นคดีแค่นักข่าวยุคปัจจุบันนี้ เขาไม่ได้ ย้อนประวัติศาสตร์ไปไกลระดับปีสี่สี่ปีสี่แปดอย่างเงี้ยทุกคนก็มานั่งท่องแต่ว่าปฏิวัติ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 มึงท่องแต่ตรงนั้นน่ะ มึงท่องตัดตัดตอนนะมึงตัดตอนน่ะ มึงตัดตอน สิ่งที่จะไม่ทำให้ทหารปฏิวัติได้ดีที่สุดนั่นคือมึงอย่าทุจริต เพราะมันจะไม่มีข้ออ้างให้นายพลคนใด เอารถถังออกมาใช้แล้วก็ปฏิวัติพวกมึง ฉันถึงพยายามบอกว่ารัฐบาลน้องตุ้งติ้งรัฐบาลเศรษฐีคนหนึ่งมึงก็บริหารดีๆสิวะ มึงก็สร้างธรรมาภิบาลสิคะ มึงก็สร้างความยุติธรรมให้ค้ำจุนประเทศสิคะ คุณก็ทำตามนโยบายโดยไม่ผิดกฎหมายสิคะมึงจะได้อยู่นานๆครบวาระสามปีสี่ปีและยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ทหารคนไหนก็ไม่มี โอกาสในการที่จะปฏิวัติคุณได้เพราะคุณไม่ได้ทำการทุจริตเพราะคุณไม่ได้ทำการ รู้แก่อำนาจและเพราะคุณก็ไม่ได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันทั้งเวลา ทั้งเงินทองของประเทศชาติแม้กระทั่งคอร์รัปชันความยุติธรรม กรณีทักษิณ ที่นอนดิ้นอยู่ชั้นสิบสี่หรืออยู่ที่บ้านก็ไม่รู้เนี่ยคุณว่าเป็นการคอร์รัปชันความยุติธรรมประเทศไหม คุณว่าเป็นการคอร์รัปชันเวลาของการติดคุกไหมคุณว่าเป็นการคอร์รัปชัน หรือไม่ ทหารคนไหนก็ได้ไอ้ที่ไม่ต้องจบเสมาก็ได้กูว่าถ้าเกิดเสนาธิการเนี่ย ไม่รู้ว่าความยุติธรรมคืออยู่ตรงไหนและวิธีการเช่นนั้นเนี่ยเป็นการคอร์รัปชัน หรือไม่กูว่ามึงไม่ต้องเป็นเสค่ะทหารคะมึงไม่ต้องเป็นเสมึงให้ นายสิบแถวบ้านกูมาบริหารประเทศก็ได้ถ้าเช่นนั้นน่ะ ถ้าคุณคิดไม่เป็นถ้าคุณคิดไม่ออก คุณไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนเสค่ะถ้าคุณคิดไม่ออก ว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนอะนะคะ เขาก็คิดออกกันทั้งนั้นแหละแค่คิดอยู่ในใจแต่กูทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อไหร่มันทำ มันปฏิวัติเลย ก็เราไม่อยากวนลูปมาปฏิวัติไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเราไม่อยากวนลูปให้เกิดปัญหาให้พวกด้อมส้มมันด่าอีก พวกคุณซึ่งได้อำนาจมาแล้วอ่ะจะตกใส่หัวแม่ตีนจนบวมอย่างไรก็ตามแต่มึงทำให้ถูกไม่ได้เหรอมึงทำให้ดีไม่ได้เหรอและอีคุณหนูตุ้งติ้งนี่ก็เหมือนกัน มึงจะสะดิ้งไปไหน มึงจะต้องมานั่งเรียนหลักสูตรให้คนเขาด่ากันทั้งประเทศวปอรุ่นพิเศษเนี่ย มึงเรียนยังไม่พอเหรอ ขนาดทำข้อสอบตอนเป็นปริญญาตรียังเกือบไม่จบเลย มึงขยันเรียนขนาดนั้นเหรอ มึงทำให้คนเขาด่าทำไมล่ะให้เกิดบรรทัดฐานที่ทำให้คนน่ะเขาด่าทำไม นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง กระทรวงยุติธรรม ที่อภิปรายในสภาคุณก็ตอบไม่ชัดตอบไม่ได้ตอบไม่ดี นายกรัฐมนตรี ประเทศนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าความยุติธรรมอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตัวเอง แล้วทุกคนไม่เอากฎหมายเป็นตัวตั้งแต่กูจะเอาชั้นสิบสี่เป็นตัวตั้ง คุณไม่ได้เห็นหัวประชาชน คุณแค่อ้างประชาชน เสร็จแล้วก็เข้ามาเพื่อใช้อำนาจในทางมิชอบ คำถามก็คือ ไอคนที่เขามีอำนาจมากกว่าพวกมึงเนี่ยคือคนที่มีปืนมีอาวุธมียุทโธปกรณ์ กูว่า ถ้ากูมีกูก็คิดนะ ว่ากูจะมีพวกมึงเป็นนายกรัฐมนตรีหาพระแสงขอหอกอะไรถ้าเกิดมึงจะทำกันขนาดนี้อ่ะ ถ้าฉันเป็นแม่ทัพนายกองนี่ฉันคิดนะ ฉันคิด แต่บางอันกูไม่ได้เป็นแม่ทัพกูจึงทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้ากูเป็นเนี่ยกูคิด มึงไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนี่ มึงหลอกลวงประชาชน มึงทำเพื่อพ่อมึงนี่ ฉะนั้นการที่คุณเนี่ย ไม่อยากให้ประเทศนี้วนลูปเข้าสู่อีรอบเดิมอ่ะ คุณก็อย่าทำเหมือนเดิมดิทำเป็นไหมไม่ทำเหมือนเดิมอ่ะทำเป็นไหม ให้เกิดธรรมาภิบาล ให้เกิดความสง่างาม ให้เกิดการเคารพนบนอบกันได้ให้เกิดการยอมรับทำเป็นไหม นี่คุณกำลัง เอาประชาชนคุณหลอกประชาชนให้ได้คะแนนเสียงมาอ่ะเสร็จจากนั้นปุ๊บ คุณ ก็เอาอีพวกด้อมส้มเป็นตัวประกัน ยังไงวะดร.มัลลิกาเอา ก็ประเทศนี้ พวกสว ที่มีอำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีพวกคุณไม่อยากได้ไอพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอ คุณก็เลย ตีกันเชียง ไปตกใส่หัวไม่ตีนเศรษฐาได้โบโซ่มาโชว์สง่าอยู่นี่ไง เจ็บใจไหมล่ะ